สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่ติดตามช่อง I am Tatchai ของผมนะครับ วันนี้นะก็ มารีวิวนะครับติดตั้งนะครับ UltraGauge นะครับในรถ Toyota Camry ACV30 นะครับ ก็สำหรับเทคนิคการติดตั้งนะครับ ก็เหมือนกับคลิปของ Hilux Revo นะที่ทำไปนะครับ วันนี้ก็ จะไม่ถ่ายเรื่องของการติดตั้งแล้วกันนะครับ เพราะว่าก็เหมือนเหมือนกันนะครับ ช่อง โอ บี ทู ก็อยู่ใต้คอนโซลพวงมาลัยเหมือนกัน แล้วก็ ร้อยสายขึ้นมานะครับ แล้วแต่ว่าแต่ละคนแต่ละรุ่นนะจะสะดวกแบบไหนนะครับ ส่วนคันนี้นะใช้เป็นติดบริเวณเรือนไมล์เลยนะครับ ก็สำหรับคันนี้นะ Camry ACV30 หลักๆเลยที่ต้องการทราบก็คืออุณหภูมิน้ำมันอ่าไม่ใช่อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนะคือ นี่นะครับ เก้าสิบสาม นะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้คือหลักๆเลยที่ผมต้องการรู้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็สิ่งที่ได้รู้เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็พวก วัดโวลต์นะครับ วัดโวลต์จริงๆวัดโวลต์เราก็เสียบที่จุดบุหรี่เราก็สามารถรู้อยู่แล้วนะครับ แต่พอมีตัวนี้ก็โอเคเลย ไม่ต้องมาเสียบที่จุดบุหรี่อยู่นะครับ ก็ ดูผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่ผมตั้งให้โชว์อย่างหนึ่งก็คือ อุณหภูมิที่เข้าห้องเครื่องนะครับ อุณหภูมิอากาศที่เข้าห้องเครื่องตอนนี้ก็สี่สิบสาม นะครับ เพราะเราจอดอยู่กับที่นะครับ ก็จะร้อนๆหน่อย แล้วก็ความเร็วนะครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ก็จริงๆไม่เป็นต้องแสดงเพราะว่าเรือนไมล์ก็แสดงอยู่แล้วก็ตรงกันนะครับ แล้วก็ torque นิวตันเมตรนะครับ อันนี้ก็ปรับ ให้รู้หน่อยนะครับว่า แรงบิดที่เรากดกระชากเข้าไปกดคันเร่งลงไปเนี่ยมันแรงบิดอยู่ที่มันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็รอบเครื่องยนต์จริงๆก็ไม่จำเป็นนะครับ อันนี้ก็แสดงมาให้มันเต็มๆเฉยๆหลักๆก็จะ อยากรู้อยู่แค่ตัว อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ แล้วก็วัดโวลต์นะครับสองอย่างเท่านั้นเองที่จำเป็น นะครับ ก็ตอนนี้ก็ตอบโจทย์นะราคานะ ตอนนี้ก็ มีขายใน Shopee Lazada นะ ลองติดต่อติดต่อหาซื้อกันมาใช้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขับดูนะฮะ นี่นะสังเกตที่ torque นะก็จะขึ้นมาเป็นตัวเลขขึ้นมานะครับ ผมกดเลยนะครับ โอ้โห torque ขึ้นไปร้อยเก้าสิบกว่า นะครับ นะก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็รีวิวสั้นๆนะ ACV30 เครื่อง สองจุดสี่ ลิตรใส่ได้นะครับ นะครับ ใครที่กำลังข้องใจอยู่นะครับ ก็ ผม confirm ให้นะ รถผมเดิมๆนะครับ สองจุดสี่ คิว นะครับ ใส่ได้นะครับ ซื้อมาใส่ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาในในส่วนของ สองจุดศูนย์ ผมไม่ทราบนะ ไม่แน่ใจเพราะผมใช้ สองจุดสี่ นะครับผม โอเคนะครับ ก็ นี่นะ ความเร็วก็ตรงนะ สี่สิบ สี่สิบสอง เดินมาก็ขึ้นประมาณนั้นนะครับ นี่นะ รอบเครื่องก็ตรงนะครับนี่นะ ก็จะมีหน่วงนิดนึง delay อยู่นิดนึง นะครับนิดเดียวนะ ถ้าเราไม่จ้องมอง นะครับก็จะมองไม่รู้ว่ามัน delay นะครับ นี่ครับสำหรับอ่าอีกจุดหนึ่งนะครับของรุ่นนี้ที่เป็นจุดเด่นของเขานะ เมื่อกี้ก็ลืมบอกไปนะครับ เขาจะมีเซ็นเซอร์นะนี่จอดเลยนะนี่ครับเขามีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ครับเซ็นเซอร์รับแสง นี่นะครับอยู่ตรงนี้นี่นี่เป็นเซ็นเซอร์รับแสง ถ้ากลางวันนะครับ แสงแดดจ้าเขาก็จะเพิ่มแสง นะครับแต่พอกลางคืนนะฮะ แสงมันจะแบบไม่มีแสงรบกวนนะครับ เขาก็จะ drop ลงเนี่ยประมาณนี้นะครับ จริงๆตรงเนี้ยมันอ่ามันอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะของจริงอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นผลดีในเวลากลางคืนนะก็คือ อ่า จะไม่แยงตานั่นเองนะครับแล้วก็กลางวันก็จะเห็นชัด นะครับนี่คือข้อดีของเขาของรุ่นนี้นะครับ นี่นะ ผมใช้ใน Revo มาแล้วประทับใจนะก็ คันต่อมาตัดสินใจซื้อก็ซื้อรุ่นเดิมนะครับ เพราะว่าใช้แล้วดีจริงนะครับ โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่ ยังไม่จบนะครับ พอจะจบคลิปนะลืมบอกนะว่ามันสามารถ ตั้ง alarm ได้ด้วยนะครับมันสามารถตั้ง alarm ได้ด้วยนะครับผมตั้ง alarm ตัวอุณหภูมิหม้อน้ำไว้ที่หนึ่งร้อยสอง อ่า องศาเซลเซียสนะครับมันสามารถตั้งเตือนได้ทั้งความเร็ว นะครับแล้วก็อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับแล้วก็วัดโวลต์วัดรอบนะครับ ตั้งเตือนได้หลายอย่างมากนะก็ลองมาดูคลิปอีกคลิปหนึ่งนะที่เป็นของ Hilux Revo นะคลิปนั้นจะยาวละเอียดกว่า นะครับคลิปนี้ก็มารีวิวบอกสั้นๆนะว่า ACV30 ใช้ได้นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ